อ้าปากเออ
น้องวันใสค่ะ
หายเพลงหายเพลงหายเพลง
ทำอะไรคะลูกทำอะไร
อ่าไปต้องคน
น้องวันใสแปรงฟัน
เอาสะอาดแล้วบ้วนปากเลย
วันนี้วันนี้คุณหมอมาทำอะไร มาเคลือบฟลูออไรด์ใช่ไหมคะเอาแปรงฟันลูกแปรงไอ้
เอาบ้วนปากเลย เอาบ้วนปาก
ค่ะค่ะวันนี้เขามาเคลือบฟลูออไรด์เด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะ น้องวันใสดู
เอาบ้วนปากให้สะอาดเอาเอาน้ำเบาๆเอาบ้วนปากลูกล้างแปรงเลยค่ะเสร็จแล้ว
ดูค่ะ น้องน้องบ้วนปากให้ฟองหมดนะคะเอา
เอาบ้วน
อันนู้ครูวิคนสวยค่ะ ครูวิคนสวยกำลังจะเกิดแล้วค่ะ
เอาล้างแปรงเสร็จแล้วขึ้นไปเลยลูกล้าง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราสนุกค่ะ
เอา
อ่ะอ่ะลูก
อันยาได้ยังอ่ะ
น้องน้องน้องบ้วนบ้วนบ้วนปากบ้วนปากด้วยลูกเออยิ้มหน่อยน้องมันใส่ยิ้มหน่อยเอ
เอาบ้วน เอาล้างแปรงล้างแปรงเอาแปรงกวนในแก้วดิอัญญาเอาแปรงกวนกวน
อเออยิ้มยิ้มไปฝากคุณแม่ยิ้มไปฝากคุณแม่
กวนกวนให้สะอาด
ไปเลยลูกไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ
เอาไปเอาไปเก็บเลยใครจะได้ไปเก็บเลย
อ้าว ไปค่ะไปค่ะเสร็จหรือยังค่ะสองสาวค่ะเออเสร็จหรือยัง
สองสาวสองสาวสองสาวแม่ไม่มาใช่ไหมเอามาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้
เสร็จหรือยัง ไปยิ้มไหม ไปลูกไปไปที่ครูวิไปที่ครูวิลูกไป
ฝั่งนี้เอาใกล้กว่าลูก
โอเค
เอาบ้วนปากเลยค่ะ
มา
บ้วนปากเลย
ครูเดี๋ยวครูวิเป็นแม่ให้ครูวิเป็นแม่ให้
อุ้ยแม่ลูกดอก
เออ ยิ้มยิ้มโอ้มันสู้กลองเว้ยเด็กเด็กน้องมันสู้กลองเอาแปลงลูกแปลงเออแปลงแปลงโอ้เด็กเด็กเรียนสู้กลองเว้ยเออยิ้ม เออเอาลูกเออเออแปลงเออแปลงฟันแปลงฟันลูก
อ่ะบ้วน แล้วก็ล้างแปรงเอาแปรงกวนเข้าไปในแก้วกวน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 